อืม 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 จักโมงจักยามแล้วตอนนี้ โอ้ย ฮะ สิสี่โมงสิห้าโมงแล้วว่ะ โอ้โห นอนหากะตื่น มีความรู้สึกว่าหิวข้าวหลาย แต่ว่า อืม น้องสะใภ้เพิ่นฝากของมาให้กินจากอุบลหั้นนะ ก็อยู่ห้องก็บ่มีหม้อแกงเนาะ ก็มีอยู่แต่เป็นหม้อแกงน้อยๆ ก็เลยฝากหมู่ เอาไปแกงที่ห้องของหมู่ ยังบ่เห็นมาส่งเทื่อ แต่ว่าสิไปหากินข้าวอยู่ในตู้เย็นก่อนว่ามีอิหยังกินบ่ เฮ้ย เปิดตู้เย็นมามีหยังกินแหน่ โอ้ มีบักหลายอย่างแต่บ่รู้สิกินอิหยัง คิดบ่ออกเลย โอ้ย ตายแล้ว อยากกินแกงหน่อไม้หมู่ก็อยู่บ่มาส่งเทื่อ อู้ อยากกินแกงหน่อไม้ แต่ว่าสงสัยเรานอนหลับแล้วหมู่มาส่งกับข้าวนี่คือว่า สงสัยเคาะประตูแล้วเราบ่ได้ยินหั้นน่ะ เพิ่นก็เลยสงสัยเพิ่นฝากไว้อยู่นำ อ่า ห้อยไว้ในหน้าประตูนี่ล่ะ เดี๋ยวเราสิมาแกะเบิ่งมีหยังแหน่ มีข้าวเหนียวสามห่อเนาะ อันนี้ก็ข้าวเหนียวสามห่อเนาะ ก็กินผู้เดียวก็จักสิหมดหรือบ่หมดหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ แต่สำหรับหมู่คู่ที่เป็นคนไทยก็เอิ้นข้าวเหนียวคือกันนั่นแหละเนาะ และสำหรับภาษาอังกฤษก็น่าจะเอิ้นอิหยังเกาะไล่ๆเนาะ ไล่บ่ไล่ไล่ไล่บ่ไล่ อู้ บ้านภาษาบ้านข้อยคำคำว่าไล่นี่คือว่าไปไปไปจั่งซี้นะ โอ้ ไลไร โอ้ ออกเสียงเบิ่งก่อน ไร ไร อู้ ไร อู้ ไร โอเค ไร โอ้ ไร อู้ sticky rice Oh my god I love I love to eat sticky rice and แกงหน่อไม้ อู้ แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่อธิบายเป็นภาษาอังกฤษเขาเจ้าเอิ้นว่าจั่งใด Bamboo soup บ่แม่นบ่ Bamboo เอาหน่อไม้นี่เอิ้นว่า bamboo แม่นบ่ Bamboo แปลว่าหน่อไม้แม่นบ่อืมบ่ถูกบ่เนาะอืมหมู่คู่ผู้ใดที่รู้แหน่ว่าหน่อไม้แปลว่าหยังก็อืม อธิบายในใต้คอมเมนต์ อ่า ให้อธิบายอันหมู่คู่ที่เป็น เอฟ ซี ที่อ่าบ่เข้าใจภาษาลาวและภาษาไทยด้วยเด้อ Again หน่อไม้ หน่อไม้ ภาษาอังกฤษ Bamboo ฮู้ Bamboo อ่า Bamboo soup Ah my god really I love to eat bamboo soup and sticky rice แต่ก่อนที่เราจะกินข้าวนะ นอนตื่นขึ้นมานี่เหม็น กลิ่นปากโอ้บ่ค่อยดีเลยเราต้องไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนแล้วค่อยมากินข้าว อาบน้ำเพื่อให้ชีวิตของเราจะสดใสและเบิกบาน เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่พักพักฟื้นเนาะ ช่วงช่วงที่พักพักฟื้นเนาะเราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเอง ก่อนจะกินข้าวอย่าลืมแปรงแข้วอาบน้ำเพื่อที่จะให้สดใส เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษาก็มีความรู้สึกว่าร้อนหลายเนาะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้าบึดหนึ่งข้าพเจ้าจะไปอาบน้ำก่อนแล้วข้าพเจ้าจะมากินข้าวโซท่านผู้อ่าสิมาชวนหมู่ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี ที่ในยูทูบเบอร์นี้ อ่ามากินข้าวพร้อมกัน และก่อนอื่นก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนเพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของข้าพเจ้าเองบินอ่อนจันทร์จากหนุ่มแขวงคำม่วนเมืองหินบูนนั่นเองเนาะ เตรียมพร้อมแล้วเราก็ไปอาบน้ำพร้อมๆกันเลยท่านผู้ชมนี่เอง แล้วก็สบู่แล้วก็พร้อมที่จะไปอาบน้ำแล้วก็มากินข้าวกับแกงหน่อไม้ บ้านเช่าก็ไม่ได้หรูหรานะครับผมก็ไม่ได้ราคาแพงนะครับ แต่ว่า เอาแบบที่พออยู่นะครับผมก็ เป็นบ้านไม้นะครับผมก็มีความรู้สึกว่าอิสระมาก เพราะว่าอยู่บ้านทั้งหลังก็เหมือนว่าเราอยู่คนเดียวเหมือนว่ามีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของบ้านเลยตอนนี้เพราะว่าไม่มีใครอยู่บ้านเลยครับผม เจ้าอ่าลูกบ้านที่เช่าก็ไม่รู้เขากลับต่างจังหวัดหมดมั้งผมคิดว่านะครับ แต่ตอนนี้ผมจะไปอาบน้ำดูดิโหขอดผ้าเลย เดินท่งๆ อยู่ในบ้านคนเดียว ไม่มีใครมองเลยหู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 ลุ้นไปนิดนึงเออ และแล้วเราก็มาถึงห้องน้ำครับ ตอนนี้เราก็จะอาบน้ำดูดิ ดูดูดู เราจะเปิดฝักบัวก่อน ดูดิอยู่คนเดียวขอดผ้าไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใครเดิน โอ้โห โอ้โห ลุ้นไปด้วยอ่ะ ตอนนี้ขออนุญาตอาบน้ำก่อนนะครับ เพื่อนๆทุกคนดูดิครับ ดูดิครับ ดูดิครับ เดี๋ยวมากินแกงหน่อไม้ไปพร้อมๆกันเลยครับ อาบน้ำก่อนครับ อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำกันครับ หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็จะไปแต่งตัวทานข้าวกันนะครับ หลังหลังจากอาบน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะมาแกะแกงหน่อไม้ใส่ถุงกินข้าวกันครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทานข้าวก็มาทานข้าวพร้อมๆกันนะครับ เป็นจังไดแน่ท่านผู้ชมแกะใส่ถ้วยแล้วเป็นตากินเป็นตาแซ่บบ่แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูนเนาะ โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหล เพราะฉะนั้นเฮามากินกันเลย เจ้าสบายดีมาพบพ้อกับข้าพเจ้าบีนออนจันทร์จากหนุ่มแขวงคำม่วนเมืองหินบูนนั่นเองเนาะและมื้อนี้ตัวข้าพเจ้าเองก็มีความรู้สึกดีใจหลาย ที่อ่าในช่วงวิกฤตนี้มีอ่าของอยู่ของกินจากน้องสะใภ้ที่ฝากมาจากอุบลพุ่นล่ะ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้เลยก็ต้องเป็นเอื้อยจินตลาดเพชรพลอยเนาะกว่าจะได้แกงหน่อไม้นี่มาเพราะว่าให้เพิ่นไปแกงให้แล้วก็นอน นอนตั้งแต่เท่าใดบ่ฮู้แล้วก็จักเพิ่นมาให้ตอนใดก็บ่ฮู้แล้วก็นอนแล้วก็นอนนอนตื่นขึ้นมาก็ท่ากินข้าวหิวข้าวแฮงเพิ่นก็บ่มาส่งเทื่ออู้ยตายแล้วหิวข้าวบัดพอตื่นมาแล้วสงสัยเพิ่นมาเคาะดนแล้วแต่ว่าคิดว่าอาจจะนอนนอนดึกไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ดนะก็มีแต่เล่นโทรศัพท์ แล้วก็ฟังเพลงจั่งซี้น่ะเพราะว่าเป็นช่วงวิกฤตช่วงนี้ไปไสมาไสก็บ่ได้ก็มีแต่นอนอย่างเดียวนอนอยู่ในห้องหั้นนะอ่าแล้วทุกคนที่อยู่ทางบ้านล่ะเป็นแนวใดแหน่สบายดีบ่ก็หวังว่าหมู่คู่ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองแหน่เด้อและมื้อนี้ตัวข้าพเจ้าก็นี่เลย ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกหิวข้าวแฮงแกงหน่อไม้อื้อเป็นตาแซ่บแฮงอู้ตายแล้ว แกงหน่อไม้ใส่แมงจีนูนมีผู้ใดเคยกินบ่คันบ่เคยกินก็มากินนำข้อยเด้อแล้วก็รวมหมู่คู่หมดซุผู้ซุคนที่กำลังติดตามชมตอนนี้ มากินแกงหน่อไม้ไปพร้อมๆกันเดี๋ยวข้าพเจ้าจะมาซิมเบิ่งก่อนคำแรกเป็นแนวใดแหน่เอาใหม่ก่อนแซ่บหลาย เพราะฉะนั้นมาเริ่มกินข้าวกันได้เลยเนาะแกงหน่อไม้กินแบบบ้านเฮาบ้านนอกเฮาต้องกินแบบนี้ ตัวข้าพเจ้าเองก็เป็นเด็กบ้านนอกเนาะก็เข้ากรุงมาก็อยู่พี่กับระชุกระเชิญอ่าเขาเอิ้นมากับ ภาษาไทยก็เว้าถูกแหน่บ่ถูกแหน่หั้นนะก็บ่จักสิอธิบายจั่งใดตอนนี้ก็บ่ได้เมือเพราะว่าเพิ่นปิดด่านเนาะก็เลยอยู่แต่ห้อง อยู่แต่ห้องอย่างเดียวลำบากขนาดเลย ตอนนี้คันบ่ได้น้องสะใภ้ช่วยตายคักก็น้องสะใภ้เพิ่นช่วยอ่าบ่ได้ช่วยเงินช่วยหยังหรอกหมายถึงว่าช่วยแนวกินเพิ่นฝากมาให้ มีหน่อไม้ แมงจีนูน มะม่วง แล้วก็ปลาแห้งแจ่วบอง แล้วก็มะแงว หมากไว ผักกูด ผักหนาม ไข่มดแดง แล้วมีอิหยังอีก มันหลายอย่างจำบ่ค่อยได้ปานใดเนาะก็ขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆก็สิเก็บไว้ทยอยกินนั่นแหละก็หวังว่าคงสิฮอดสิ้นเดือนเนาะคันหมดสิ้นเดือนนี้ก็คือสิตายคือเก่านั่นแหละเพราะบ่มีแนวกินเพราะบ่มีเงินซื้อหั้นนะเว้าหลายก็เมื่อยเนาะกินข้าวก่อนซิมซิมแมงจีนูนเคยกินบ่เคยกินบ่แมงจีนูนแมงจีนูนอืมหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้เคยกินบ่อ่ะอืมแซ่บหลาย แซ่บแฮง ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเจ็ดโมง สิบนาทีของวันที่ ของวันที่ สิบ เดือนเมษายนเนาะ ก็เป็นกับข้าวมื้อแรกพอนอนหากะตื่นเนาะตื่นมาก็ประมาณ เกือบเกือบ สี่โมงนี่แหละไป เกือบเกือบสี่โมงแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวก็มากินข้าวแล้วก็สินอนต่อเพราะบ่ฮู้สิไปไสเพราะไปไสมาไสก็ไปบ่ได้ออกไปก็ต้องเสียเงินคือเก่า กินต่อ อืม สำหรับบางคนที่เป็น เอฟ ซี ที่เว้าไทยบ่ได้ หรือ ฟังภาษาลาวบ่ได้ ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาติดตามชมเนาะและรับฟัง I have to say thank you for people don't understand I speak Thai and Lao because I speak English a little bit. Now I have to eat uh, today first first time for eat eating today เนาะแต่สำหรับภาษาอังกฤษกะเว้าผิดจังไดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่าตัวข้าพเจ้ากับบ่ได้เรียนจำเขาเจ้ามาเนาะ This one from from Laos. Wonderful. Wonderful. Very good. Very good. Bamboo. Bamboo soup and spicy and with uh sticky rice. I don't know English. This one sticky rice or what it mean in English? อร่อยมาก คือว่าแบบ Amazing มากเลยอ่ะ ห่อที่สองครับ ห่อแรกหมดไปแล้ว เป็นคนกินเยอะมากครับ เยอะจริงๆ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้องสะใภ้นะครับ บัวพาธานีราช จากจังหวัดอุบลราชธานี เดชอุดม บ้านเม็กใหญ่นะครับ ที่ฝากกับข้าวและของอร่อยๆมาให้ประคังชีวิต และขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนบ้าน นั่นก็คือพี่จินนะครับผมตลาดเพชรพลอย ที่ทำแกงหน่อไม้ที่น้องสะใภ้ฝากมาให้ทำให้กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับผม แล้วก็แบบทำเสร็จแล้วก็มาส่งไว้ถึงหน้าห้องแล้วก็แขวนไว้ที่หน้าห้องนะครับผม ถ้าผมไม่เจอเพื่อนดีๆ ผมไม่รู้จะทำยังไง และก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในอ่ายูทูบเบอร์นะครับที่มาติดตามนะครับ และให้กำลังใจผมนะครับที่ได้สู้ต่อแล้วก็มีเพื่อนพูดคุยไปด้วยกันนะครับ ถ้าไม่งั้นถ้าไม่มีเพื่อนๆพูดคุยจากยูทูบเบอร์นะครับผมผมก็คงเหงา เพราะว่าอยู่ที่ห้องก็ไม่รู้จะทำอะไรมีแต่นอน แล้วก็นอน และก็นอนครับ อร่อยมาก แล้วก็ขอขอบคุณยูทูบเบอร์นะครับ เพื่อนๆ ทุกคนที่เข้ามา follow นะครับ มาติดตามนะครับ ก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าครบ หนึ่งพัน sub แล้วก็ผ่าน หนึ่งพัน sub ไป มีความรู้สึกว่า yes โอ้โห ที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่เคยนะครับ ผมก็รู้สึกดีใจ แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ผ่าน หนึ่งพัน sub นะครับ แล้วก็ดีใจมากครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็เหลือชั่วโมง ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถูกใจก็กดไลค์ ถูกใจกดไลค์ แล้วก็ชอบใจก็กดแชร์อย่างเงี้ยหรอ ชอบกับถูกใจนี่เหมือนกันไหมอืมก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ผมพูดไปผมก็งงเองเหมือนกันครับท่านผู้ชม พูดมาแล้วก็กินข้าวดีกว่าครับ หิวข้าว กินไปบ่นไปครับ อันนี้ภาษาไทยเรียก อ่า เรียกอะไรวะ ภาษาไทยเขาเรียกพริกนะครับ แต่ถ้าภาษาลาวเขาเรียกหมาก เขาเอิ้นหมากเผ็ด แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกชิลลี่ใช่ไหม แต่ว่าถ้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 าพริกอ่อนเขาเรียกว่ายังไงอะ chili young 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 chili อย่างนี้เหรอ <laughs> เอ่อ อืม อร่อยมาก สุดยอด สุดยอด อ่ะเพื่อนๆกิน กินกินอ่ะ ให้เพื่อนๆกินตัวนี้อะไรเนี่ยอืมน่ากินมากเลย อืม น่ากิน ให้กินตัวนี้ดีกว่า อืมให้กินให้เพื่อนๆกิน อืมอ้ำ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 อ่ะอืมอร่อย ว้าเผ็ดมาก เผ็ดจริงๆ เพราะมันอร่อย อืม อร่อย อ่าเผ็ดมาก very very spicy spicy so much อืม กินแกงหน่อไม้กับนมมันจะถูกกันไหมเนี่ย กินแกงหน่อไม้กับนม นมเปรี้ยวครับผม Dutch Mill นะครับ อร่อยมาก แมงกินูน เคยกินไหมครับ แมงกินูน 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 อืมหน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ อืมข้าวเหนียวหมดสองห่อแล้ว ห่อที่สามอืม ดูดิเผ็ดไม่เผ็ดดูเหงื่อเต็มเลย ดูเหงื่อเต็มเลยครับ เผ็ดมาก ขอบอก แต่อร่อย อร่อยจริงๆ อร่อยมาก ห่อที่สามอะไรจะอร่อยขนาดนี้ เผ็ดไม่เผ็ดดูปากก็รู้เนี่ยแดงหมดเลย อร่อยจริงๆ อืม สุดยอด อร่อยมาก สุดๆ กินข้าวเริ่มอิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาติดมากินของว่างกันดีกว่า เป็นผลไม้ครับผม กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องเราก็ต้องกินผลไม้ครับผม อ่า ล้างท้อง ล้างคาว ล้างล้างของคาวนะครับผม โอเคครับ อืม มาแล้ว มะม่วง มะม่วง มะม่วงอันนี้ก็มาจากอุบลเลยนะครับผม มาจากอำเภอเดชอุดม บ้านเม็กใหญ่ต้องขอขอบคุณน้องสะใภ้อย่างมาก ที่ฝากของมาให้ อยากจะฝากถึงน้องสะใภ้นะครับผม ว่าขอบคุณ ไม่จำเป็นต้องรักกันให้มาก แต่ขอให้รักน้อยๆรักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ แล้วก็รักแบบนี้ตลอดไป แล้วก็เราก็จะดูแลซึ่งกันและกันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ลุงเองก็ ไม่รู้จะพูดยังไงรู้แต่ว่าขอบคุณเรื่องดีไม่ดีไม่รู้ก็เท่าที่น้อง ถ้าเราไม่ดีจริงน้องสะใภ้เขาคงไม่ฝากของมาให้กินขนาดนี้หรอกไม่รู้จะอธิบายยังไงจะอธิบายความดีของตัวเองก็อธิบายไม่ได้ เพราะถ้าอธิบายไปก็เหมือนว่าอ๋อเหมือนเข้าข้างตัวเองใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่า ที่ได้ของมาเนี่ยคนเราถ้าเราไม่ดีจริงเขาก็คือไม่ฝากของมาให้กินครับ ใช่ไหมครับเพื่อนๆ งั้นเรามากินกันเลย